สวัสดีครับรุ่นหล่อ
สวัสดีครับ
อันนี้งานอะไรเอ่ย
Thailand Battle Open วงการมายาเฮียมันเตรียมกันมันดูดิ
สวัสดีครับผมกัปตันการ์ดใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วนุกครับผม
ปิ้นครับ
อยากฝากอะไรกับทางบ้านบ้างครับกับกัปตันการ์ด
ก็จริงๆเรามี YouTube ใช่เป็นช่อง Official ของกัปตันการ์ดเลยก็
ครับ
ฝากเข้าไปติดตามคอนเทนต์ใน YouTube เราแล้วกัน แล้วก็มีหน้าร้านของทางกัปตันการ์ดอีกทีหนึ่ง
ได้ครับผมกัปตันการ์ดครับผมอยู่ที่ The Hub เซียร์รังสิตครับผมอย่างที่พี่ปิ้นบอกเลย ใครอยากดู Battle of Talingchan ครับผมมีอยู่ในกัปตันการ์ดเช่นเดียวกันนะครับผมไป sub YouTube กันได้นะครับผม
จัดแลนครับวันนี้กฎของชายแดน Battle เป็นกฎคือยังไง
ต้องบอกก่อนว่าเป็นการพิเศษที่สามารถวาง land ได้2ใบ ซึ่งในกฎครั้งนี้เนี่ยแบ่งแยกดินแดนเนี่ยจะไม่ถูกทำลาย ก็เป็นกฎพิเศษไปเลยก็คือทุกคนต้องมี land magic ของตัวเอง ซึ่งกฎพิเศษเดือนหน้าคืออะไรเดี๋ยวไปรอดูกันเพราะตอนนี้คิดไว้แล้วแต่ก็รอแล้วอย่างเดียว
สวัสดีครับจำนะครับผม วันนี้มาใน deck สวรรค์ฟูหลู
deck ที่วันนี้รู้สึกว่าสู้ยากครับ
กุยนายฮอนครับเพราะว่ามันแห่เร็วมาก ถ้าเกิดเผลอนิดเดียวแพ้ได้เลยแบ่งแยกดินแดนสนุกดีก็คือไม่มีใครทำลายแอสการ์ดผมได้แอสการ์ดเสกซื้อมาแพง ไม่มีใครทำลายได้ ชอบมากชอบมากชอบมาก เพื่อนๆในงานน่ารักทุกคนเลยครับ เข้ามาเล่นกันนะครับ ร้านชื่อวากาสเปซอยู่ตรงนนทบุรี MRT พระนั่งเกล้ากาแฟอร่อย เชิญเข้ามาครับเรามีจัดแข่งทุกวันอาทิตย์5โมงเย็นครับผม welcome ครับผม welcome มือใหม่ก็ได้ครับ
ชื่ออินครับผมหรือว่า AKA ก็คือชาครับ
วันนี้จัด deck อะไรมาสู้ครับ
พาลี 40 ดีกรีครับผม สู้ยากก็ยังเป็น meta กุยนายฮอนนรกเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเขาวิ่งได้เร็วแล้วเขาเติมบอร์ดได้ไว
กฎแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเล่นแล้วเป็นไงครับรู้สึกว่าสนุกหรือว่าเล่นยากหรือยังไงไหม
รู้สึกว่ามัน challenge มากขึ้นเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ advantage จาก land ที่ฝ่ายตรงข้ามลงมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องทำการขัดขวางเขาไม่ให้เขาใช้ด้วยเหมือนกัน
ผมพัดครับ ผมจูเนียร์ครับ
จัด deck อะไรมาสู้ครับ
แดกคูล่าครับ ผมก็แดกคูล่าครับกุยนายฮอนครับ ซื้อต่อจากมันด้วยครับ
แล้ววันนี้ deck ที่สู้ยากคือ deck อะไรครับ
Deck ที่สู้ยากเป็นเทพเหมือนเดิมครับที่เมียขึ้น
ส่วนสำหรับผมก็มีเมียครับ แล้วก็ถ้าเกิดแรงก็จะเป็นบึงทมินครับปวดหัวมากๆเลยครับกับบึงทมินนะ จั่วไม่พักเลยรวยเลยครับ มี deck อยู่ในมือครับ
แล้ววันนี้กฎแบ่งแยกดินแดนนี่ เป็นไงบ้างครับ
จริงๆก็สนุกนะครับ มันก็เราแข่ง format เดิมๆกันมาเยอะแล้วเนาะมันมีกฎแปลกๆบ้างก็ดีครับ เป็นกฎที่ดีเลยครับ
ใช่ผมส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันคือว่ามันได้เปิดหูเปิดตาครับ มี combo ใหม่ๆครับ คือเราสามารถเอาการ์ดเข้าไปเก่าๆที่ว่าเราไม่คิดว่าจะได้เล่น เอากลับมาเล่นได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อเปาครับผมมาจากอยุธยาครับ
ครับ
ผมชื่อเจษครับมาจากอยุธยาเช่นกันครับ
ผมจัดเป็นหุ่นยนต์กับน้ำครับผม
ส่วนผมจัดเป็นสวรรค์ล้วนเลยครับ
วันนี้ deck ที่สู้ยากในงานนี่เป็น deck อะไรเหรอครับ
กุยนายฮอนนรกครับเพราะว่าพวกเขาสามารถแบบลุกขึ้นมาตีได้เรื่อยๆผมแบบกลัวมาก
กุยนายฮอนกับหุ่นยนต์ครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมี power เยอะแล้วก็เต็มบอร์ดเร็วครับ
กฎพิเศษของงานสู้สนุกหรือว่าสู้ยากยังไงบ้างครับผม
ผมว่ามันสนุกมากเพราะว่ามันเล่นได้2 land แต่ทีเนี้ยผมจะเล่นเป็นหุ่นยนต์ที่แบบเขายังไม่มี land เป็นเฉพาะตัวครับมันก็เลยยังยากที่จะสู้กับพวกกุยนายฮอนอะไรเงี้ยครับ
สนุกมากเลยครับเพราะว่าสวรรค์เนี่ยมีพื้นฐานที่ค่อนข้างดีครับเพราะว่าด้วย land ดั้งเดิมของเขาเนี่ยบวก power ให้กับ symbol เทวดาเนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งมี land เพิ่มเติมมาเช่นโรงพยาบาลที่สามารถทิ้ง gem แล้วก็เอาใบที่สำคัญสำคัญจากนรกขึ้นมือได้ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับผมชอบกฎนี้มากเลยครับ
top 8 ของเรานะครับ
ใช่แล้วครับชื่อดินครับวันนี้จัด deck วอเตอร์แมนกับนรกมาครับแล้วก็ใส่พวกผี
deck ที่รู้สึกว่าสู้ยากคือ deck อะไรครับ
สวรรค์ถ้าเมียขึ้นก็คือสู้ไม่ได้ต้องภาวนาให้เมียเขาไม่ขึ้นกฎพิเศษเราว่าโอเคเลยนะมันทำให้แบบจัด deck ใหม่ๆมาเล่นที่มันไม่เหมือน meta ก็คือ meta ตอนนี้มันจะเป็นพวกแดคูล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบมันจะเป็นบ้านที่มันวางกันแล้วเราทับบ้านกันไม่ได้อะมันทำให้พวกอย่าง SD05 แบบปลาเงี้ยมันเล่นได้เพราะมันไม่โดนทับบ้านแล้วมันก็จะได้จั่วไปเรื่อยๆ
โอ้โห เหงาเลย2คน
เหงา
ผู้ชนะ 3 อันดับของเรานะครับผม
เมธครับผมหรือว่าพ่อน้องบูบูนะครับ
จัด deck อะไรมาครับวันนี้
วันนี้จัดนรกคนครับแอบใส่ของพิเศษเข้าไปเป็นนี่ครับสินพีนรกวันนี้ land ใคร land มันพอเราใส่ไปเนี้ยนรกของเราจะใหญ่กว่าเขาต่อให้เป็น deck ที่พลัง 5 เราก็ยังเอาอยู่ครับผม
นี่ deck ที่สู้ยากเป็น deck อะไรครับ
ก็จะเป็น deck นรกคนปลาครับผมเก่งเก่ง
แล้วกฎพิเศษวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ชอบมากครับอยากให้มีกฎแบบนี้หรือกฎอื่นๆเพิ่มเติมอีกครับผมเพราะว่าเราจะได้หยิบการ์ดที่เราไม่ได้ใช้มาลุยกัน
แมมมอสครับแมมมอส Deck เดิมคราวที่แล้วเลยครับ นรกคนผี
Deck ที่สู้ยากครับ
deck ไอเนี่ย
deck ไอ้นี่
deck ไอเนี่ย
แล้ววันนี้แบบเฉือนชนะ
แพ้มันอยู่คนเดียวนะ
ไปนิดเดียวเองใช่ไหม
ไม่นิดอะเก่งเก่งจริงเก่งจริงสุดยอด
โอเคครับผม แล้วกฎพิเศษเราเป็นไงบ้างรอบนี้
ดีครับสนุกดีครับ
โอเคครับ
มีผมกำลังมองหาอยู่ว่าใครลืมไอ้แบ่งแยกดินแดนทิ้งไว้ผมจะเอาไปใส่ deck
เอาไปเลยใช่ไหมโอเค
ได้
และอันดับที่1ครับ
โทนี่เองครับจัด deck นรกคนครับ
deck ที่สู้ยากวันนี้ครับ
deck นรกคนปลาครับสู้ยากมาก
กฎพิเศษเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมเอ่ย
กฎพิเศษวันนี้สนุกมากเลยครับได้เอาแมงปอมาสู้กัน